สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพลอยชิดจันทร์นะคะ วันนี้พลอยก็อยู่กับพี่ต้อมนะคะ เป็นนักเทคนิคการแพทย์เนาะ วันนี้เราจะเปิดบ้านนะคะ <laughs> พลอยตั้งใจก็คืออยากจะบริจาคเลือดนะคะ ก็เลยติดต่อทางโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ไป แล้วก็ทีนี้ทางทีมแพทย์ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่แบบว่ามีทีมแพทย์เคลื่อนที่ แล้วก็มาเปิดบ้านพลอยตอนนี้ให้เป็น ที่รับบริจาคเลือดเลยนะคะพลอยก็ชวนทีมงานชวนพนักงานพลอยอะไรเงี้ยค่ะมาร่วมบริจาคเลือดด้วยกันอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันว่าเวลาเราจะบริจาคเลือดเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ ก็คือทุกคนนะคะที่จะอยากจะบริจาคเลือดกันในวันนี้ต้องมากรอกใช่ไหมคะ อันนี้คือเป็นใบสมัครบริจาคโลหิต เกล็ดโลหิตอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่ต้อม
ใช่แล้วครับ
อันนี้ก็คือเขาก็จะเป็นแบบเหมือนให้เรา สอบถามประวัติสุขภาพว่าเราเป็นยังไงนอนพักผ่อนเพียงพอไหม สูบบุหรี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ หลักเกณฑ์ในการที่แบบว่าจะคัดกรองอันแรกเนี่ยคือมีอะไรยังไงบ้างคะ
ครับในส่วนของการกรอกใบสมัครบริจาคโลหิตนะครับส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลส่วนตัวนะครับชื่อนามสกุลที่อยู่และที่สำคัญก็คือเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็อาจจะมีในส่วนของอีเมลนะครับกรอกลงไปด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของการประสงค์ที่จะบริจาคนะครับบริจาคให้กาชาดหรือว่าให้ผู้ป่วยนะครับถ้าเป็นที่โรงพยาบาลของเราจะมีการบริจาคให้ผู้ป่วยด้วยนะครับ
อือฮึ อ๋อ อืม
และต่อไปก็จะเป็นข้อมูลสุขภาพเบื้องต้นนะครับก็จะเป็นการให้ข้อมูลส่วนตัวนะครับด้านสุขภาพและประวัติในการรักษาการรับยาหรือประวัติความเสี่ยงต่างๆนะครับนั้นก็
อืม ซึ่งนี่ทุกคนก็ต้องกรอกตามความจริงว่าเราแบบมีประวัติสุขภาพยังไงมีทานยาอะไรมาไหมอะไรเงี้ยเนาะคะแล้วก็แบบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาก็ถามละเอียดมากเลยนะอันเนี้ยพลอยก็รู้สึกว่าเป็นการคัดกรองที่แบบโอ้เยี่ยมไปเลยแล้ว step ที่สองก็ยังต้อง
ครับจะเป็นใบคัดกรองนะครับเกี่ยวกับประเมินความเสี่ยงนะครับในการแพร่เชื้อไวรัสโควิด
คัดกรอง อือฮึ
-19 นะครับซึ่งก็จะมีรายละเอียดนะครับว่าเรามีความเสี่ยงเกี่ยวกับการสัมผัสเชื้อนะครับ
อืม อ๋อ
โควิด -19 นะครับมาหรือเปล่านะครับแล้วก็เป็นการคัดกรองเบื้องต้นนะครับหลังจากนั้นเซ็นชื่อนะครับและนำ2ใบนี้นะครับ
อืม
แนบเพื่อที่จะเข้าสู่ใน
กระบวนการ
กระบวนการขั้นต่อไปนะครับ
ถัดไป พอกรอกเสร็จแล้วก็มาสู่ station นี้ station นี้ทำอะไรบ้างคะ วัดความดันแน่ๆเลย นี่กำลังเอาวัดไข้วัดความดันต้องวัดว่าความดันเราต้องอยู่ในเกณฑ์ที่แบบปกติไม่ต่ำเกินไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าต่ำเกินไปนี่คือต่ำกว่าเท่าไหร่คะที่เราจะแบบไม่สามารถบริจาคเลือดได้
ครับถ้าเกิดความดันตัวล่างนะครับก็จะถ้าต่ำเกินไปก็จะไม่สามารถบริจาคเลือดได้ส่วนความดันตัวบนนะครับก็จะถ้าเกิน160นะครับ
เออ อือฮึ
มิลลิเมตร
อ๋อ
ปรอทนะครับก็จะไม่สามารถบริจาคเลือดได้ครับผม
อืมคือความดันต้องผ่านแล้วนอกจากความดันผ่านแล้วก็ยังต้องตรวจ ค่าความเข้มข้นของเลือดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
อ่าตรงนี้ก็จะแบบตรวจความเข้มข้นว่าเลือดเราอะกรุ๊ปอะไรด้วยแล้วก็จะรู้ว่าเลือดกรุ๊ปอะไรแล้วก็
ใช่ครับ
เลือดเราเนี่ยเข้มข้นพอไหมที่จะบริจาคเลือดนะคะอย่างบางคนอย่างของพลอยตะกี้เพิ่งตรวจไปก็เหมือนความเข้มข้นของเลือดพลอยอะไม่พอที่จะบริจาคอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าแบบเราอยากจะบริจาคมากๆนะคะก็เลยรู้สึกว่าคนที่แบบร่างกายแข็งแรงและสามารถบริจาคได้ความเข้มข้นของเลือดผ่านทุกอย่างผ่านอย่างเงี้ยอยากให้มาบริจาคเลือดกันเยอะๆนะคะ station ต่อไปก็คือการบริจาคแล้วใช่ไหมคะก็ง่ายมากเลยนะจริงๆ step ขั้นตอนที่ทำเนี่ยไม่ได้แบบไม่ได้เสียเวลาอะไรเลยไม่ได้ใช้เวลานานเลยนะคะแล้วก็มาที่ขั้นตอนการบริจาคเลือดแล้วอันนี้บริจาคไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างได้เลือดมาแล้วซึ่งแบบก็ถุงใหญ่ 450 มิลลิลิตรเลยแต่ว่าก็เป็นเลือดในปริมาณที่เราแบบร่างกายเสียไปแต่ร่างกายก็ยังโอเคมันไม่ได้แบบมันไม่ได้เกิน 10% ของเลือดในร่างกายเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับ
ตื่นเต้นไหม
<chuckles> ตื่นเต้น
เพราะว่าเป็นบริจาคครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหม
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
แต่ว่าครั้งแรกนานมาแล้ว
ครั้งแรกเมื่อนานมาแล้วคือจำ feeling นั้นไม่ได้แล้ว <laughs> แล้ววันนี้บริจาคก็โอเคอยู่ใช่ไหมรู้สึกสดชื่นไหม
ดีครับ
อิ่มอกอิ่มใจไหมอิ่มบุญไหม
ใจ
ได้บุญได้กุศลด้วยนะเพราะว่าแบบการที่เราทำแบบบริจาคเลือดอะไรเงี้ยค่ะมันก็เหมือนแบบได้ช่วยเหลือคนอื่นเนาะจริงๆแล้วคือเลือดเราจากเราคนเดียวเนี่ยสามารถช่วยเหลือได้ตั้ง3ชีวิตใช่ไหมคะคุณหมอคือรู้สึกดีมากเลยค่ะวันนี้ที่แบบได้ชวนทีมงานแล้วก็ชวนทุกคนมาแบบบริจาคเลือดด้วยกัน
ใช่เลย
happy มากแล้ว station สุดท้ายเดี๋ยวพอแบงค์เสร็จปุ๊บแบงค์ก็จะได้ไปกินน้ำแดงกินขนมต้องให้นอนพักให้เพียงพออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็วันนี้ไม่ต้องทำงานหนักก็ได้วันนี้ก็คือ <laughs> อันนี้ต้องตัดงานให้แม่นะคะวันนี้แบงค์อาจจะแบบตัดแบบมึนๆนิดนึงแต่ก็คงไม่หรอกเดี๋ยวกินข้าวเยอะๆก็จะแบบ fresh ได้ปกติเนาะ นี่เลยค่ะ station สุดท้ายแล้วพอบริจาคเลือดเสร็จก็ต้องมานั่งพักก่อนใช่ไหมคะจิบน้ำแดงทานขนมอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงคะขอถามความรู้สึกหน่อยวันนี้บริจาคเลือด happy ไหม Happy เนาะแล้วก็แบบไม่ได้เวียนหัวไม่ได้อะไรไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดใช่ไหมสำหรับใครที่อยากจะบริจาคเลือดอะไรเงี้ยอยากให้ พี่ต้อมช่วยแนะนำดีกว่าว่าแบบคือพอบริจาคเลือดเสร็จแล้วกลับไปมันจะมี side effect อะไรไหมที่คนกังวลอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าแบบต้องดูแลตัวเองยังไงอะไรเงี้ย
ครับหลังจากบริจาคนะครับเราก็จะมีน้ำเปล่านะครับให้ทานแล้วก็ในส่วนของน้ำแดงนะครับซึ่งจะเป็นการเพิ่มน้ำตาลนะครับให้สู่กระแสเลือดเรานะครับทำให้เราสดชื่นขึ้นนะครับหลังจากนั้นดื่มน้ำเสร็จแล้วก็มีขนมนะครับให้ทานนะครับแล้วก็นั่งพักประมาณ
อือหือ อ่า
5-10 นาทีหลังจากนั้นเราก็จะมียาเสริมธาตุเหล็กให้นะครับ
อืม อืม
สำหรับทานนะครับหลังจากบริจาคไปแล้วเพื่อที่จะช่วยในส่วนของ การสร้างเม็ดเลือดแดงของเรานะครับให้ไขกระดูกสร้างเม็ดเลือดแดงใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะครับอีก 3 เดือนหรือ
อืม อืม
120 วันเราก็จะสามารถมาบริจาคได้อีก 1 ครั้งครับผม
บริจาคเลือดได้อีก อ๋อแสดงว่าการบริจาคเลือดก็คือจะบริจาคได้ทุกๆ3 เดือน
3 เดือนใช่แล้วครับ
แล้วก็การดูแลตัวเองจริงๆก็คือแบบ อาจจะไม่ต้องไปออกกำลังกายหนักหักโหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใน24ชั่วโมงหลังจากบริจาคเลือดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆครับ1 วันนะครับแขนข้างที่เจาะนะครับก็อย่าไปยกของหนักๆนะครับหรือออกกำลังกายที่จะทำให้เกิดการบวมช้ำได้นะครับเราก็ควรจะงดก่อนอย่างน้อย1วันครับผม
อืม อ่า อ๋อ อืม อ๋อแค่นั้นเอง
ครับ
มีอะไรยุ่งยากนะคะแล้วก็วันนี้ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์มากๆว่าการบริจาคเลือดคือมันเร็วมากแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากๆนะคะยิ่งได้ทีมแพทย์มาบริการแบบเคลื่อนที่ให้ถึงบ้านอย่างนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณทีมแพทย์มากๆนะคะแต่สำหรับใครที่อยากจะไปบริจาคที่โรงพยาบาลนะคะก็ไปได้เลยที่โรงพยาบาลสวนดอกของเราเนาะ
ครับ ใช่แล้วครับ
ไปที่ไหนชั้นไหนอะไรยังไงคะพี่ต้อมฝากบอกหน่อย
ครับบริจาคได้ที่ห้องรับบริจาคโลหิตนะครับงานธนาคารเลือดโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
อืม
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่บริเวณชั้น1ตึกศรีพัฒน์นะครับตอนนี้เรามีที่จอดรถบริเวณข้างตึกศรีพัฒน์ติดกับห้องรับบริจาคเลยให้สำหรับผู้บริจาคโลหิตสามารถจอดรถได้และเดินขึ้นมาบริจาคโลหิตได้ใช้เวลาไม่เกิน
โอ้
15-20 นาทีหรือไม่เกิน 30 นาทีก็บริจาคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
ก็บริจาคเสร็จแล้วโอ้ ก็คือจริงๆเสียสละเวลานะคะแค่แบบแปลว่าเต็มที่ก็ไม่เกิน1 ชั่วโมงอะ
ใช่ครับ
ไปแบบปุ๊บนะคะแล้วเราก็เหมือนได้กุศลด้วยได้แบบทำบุญด้วยได้ช่วยเหลือผู้ป่วยหรือว่าคนที่เขาต้องการเลือดนะคะยังไงก็ขอเชิญชวนนะคะให้มาร่วมบริจาคเลือดด้วยกันเยอะๆนะคะ